สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมกับพี่น้องค่ะมามาพี่น้องมามื้อนี้สาวอุบลเนี่ยตำบักหุ่งพี่น้อง ส้มตำใส่กุ้งสุกกุ้งสดแล้วก็หมึกพี่น้องโอ้ยมีหลากหลายพี่น้อง มีข้าวปุ้นมีผัก แคบหมูพี่ผักเขาหลากหลายสตอก็มีพี่น้องนะ ผักหลากหลายแฮงพี่น้องผักเอาไว้เอาไว้ข้างล่างเอาขึ้นมาใส่ ส่วนหนึ่งพี่น้องมามาพี่น้องมาเบาๆหลายใหญ่ห่าง มาแซ่บๆสาวอุบลเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวเสือคือเก่าพี่น้อง มามาพี่น้อง กินข้าวห้องท้องซะก่อนพี่น้องมันสิแสบท้อง คันบ่ห้องท้องเดี๋ยวมันสิแสบท้อง อืม แซ่บแฮงพี่น้อง ตำเองนะมึง วันนี้ลงมือเองนะคะ บ่ได้ตำมาโดนแล้วพี่น้อง มันบ่คิดอยาก มื้อนี้คิดอยากแล้ว ผักสะอมพี่น้อง มันว่าผักขาน่ะ อืม แซ่บมาก ของเหม็นที่กินเดียว อืม แซ่บคัก สุดยอด อันตำเองมันแซ่บเลยจ้ะ อืม จำน้ำ อืม สตอพี่น้อง ของเหม็นที่กินเยอะ อืม อืม นี่ผักกับจองหลวกนะ หลายพี่น้องต้องกินหยังก่อน ก็น่าแซ่บๆ ผักกันจองหลวกหรือว่าผักไผ่ อืม ห้องสองด้วยกัน กุ้งสดพี่น้อง แล้วเอาสตอเข้าไปน้ำเม็ดหนึ่ง ใส่สตอไปพร้อม กุ้งสดสตอ อืม เขาก็แห้งพี่น้องเอ้ยสตอใส่ก็กุ้งสด สุดยอด เข้ากันสุดๆ อืมแซ่บไหม เนาะ ข้าวหัวข่อยมันหยาบแล้ว วะ <laughs> แคบหมู คือมาพัน แสดงว่าบ่ได้มาถุงดี <laughs> หยาบ กัดบ่ออกเลย เศร้าเศร้า ปลาหมึกพี่น้อง หนวดหมึก หมึกลวกแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ตอนมา ตอนหมึกลวกละ โอ้เผ็ด กับห่วงความเผ็ดแบบ อืม แซ่บผักแน่ ผักกรอบ กุ้งสด อืม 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 ง่ายพี่น้อง ตอนไม่ได้ไง กุ้งสุกเหรอพี่อืม กุ้งสุก อันนี้กุ้งสุก อืม อืม แซ่บคักแน่พี่น้องเอ้ย อืม ขอใหญ่พี่น้อง ผักสะอม มันเป็นแนวเหม็นๆได้มั้ง หนวดปลาหมึก อืม กุ้งสด คุณลูกตาลไม่เห่าแล้วลูก อืม สดต่อ ลูกตาล อืม อันตำเองมันแซ่บเลยดอก อืม ผัก ผักอิหยังบ่พี่น้อง คือหัวกะหล่ำ แต่มันกรอบๆ เพื่อนผักกาดเนี่ย กะหล่ำกรอบอ่ะ อืม แซ่บ ขอลองน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บกระดอกกระเดี่ย สตอเราต้องใส่กับ กุ้งสด กับสตอเข้ากันแห้งพี่น้อง อืม เข้ากันครับ อืม อืม ข้าวเจอพี่น้องแซ่บแห้ง แซ่บไปเลย ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ มักอยู่ได้ ถือใจให้กระแท่ ให้สาวอุบลนะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ